ตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็พบกับน้องมงคลอีกนะคะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้มงคลชุบแป้งแล้วนะคะ ชุบแป้ง ฝนก็ตกมงคลก็ชุบแป้งทอดแล้วเนี่ยชุบแป้ง โอ้ยมงคลวันนี้มงคลชุบแป้งเหรอ โอ้โห มงคลชุบแป้ง ตอนนี้ก็ฝนตกมาอีกแล้วนะคะ เช้านี้ฝนตกพรำๆอีกแล้วนะคะ ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ มงคลได้อยู่กับสาวๆวันนี้ โอ้ชุบแป้งใหญ่เลย มงคล ถูตัวใหญ่เลยคันมั้ง แป้งใหญ่เนี่ย มงคลได้ชุบแป้งแล้ว แฉะได้เลยน่ะสับปะรดไม่กินเลยฝนตกแฉะน่ะ ไม่ต้องกินยังไม่กิน มันแฉะตอนนี้ก็แฉะมาก สายๆก็กินนะมงคล ดูตัวหนูสิ มีเพื่อนด้วยกันยืนอยู่ใกล้ๆกัน เย้ ถูแล้ว มงคล อันนี้หนูไปชุบแป้งที่ไหนมาเนี่ยฮะ โอ้ ตัวมอมแมมหมดเลย นั่นเล่นนะ เห็นแล้วเล่นแล้วนะ วันนี้ฝนตกทั้งวันหรือเปล่าเนาะเนี่ย ปรอมแปรมปรอมแปรมมาตลอดเลยตั้งแต่เมื่อคืนนะคะฝน จนเช้าแล้วก็ยังไม่หยุดนะคะก็ยังโปรยโปรยมาค่ะ ทำไมพัทยาฝนตกดีจังเลย แต่ที่บ้านเขาบอกว่าฝนยังไม่ตกเลย บอกว่าให้เอาฝนไปที่บ้านด้วย ที่พัทยาฝนตกทุกวัน ถามคนที่บ้านก็บอกว่าฝนไม่ตกนะคะ ตกแต่พัทยา มงคล สวัสดีตอนเช้าสวยๆก่อนเร็ว สวัสดีเร็วสวัสดีครับแต่เช้าเลยนะครับสวัสดีครับ สวยๆอ่ะสวยๆก่อนเร็ว เร็วสวัสดีแล้ว สวัสดีแม่ๆก่อนเร็วตอนเช้าน่ะสวัสดีครับ เสียงไม่มีเลยนะครับ แต่เช้าเนี้ย เอาเสียงสวยๆสวัสดีครับอ่ะก่อนแล้วสวยๆลูก สวยๆ ทำไมเสียงหนูค่อยจังเลยอ่ะครับครับใหม่ก็ครับก่อนนะครับสวัสดีครับ โอ้มีเสียงแล้วสวัสดีครับ วันนี้ก็ชุบแป้งชุบเชือกเลย โอ้มงคลชุบแป้งมากกว่าเขาเลย โอ้ฝนก็ตกลงมาป๊อกป๊อกป๊อกแปะอีกแล้ว มงคล หนูชุบแป้งเหรอ ขอบคุณมากนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ทรัพย์มงคลมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากยิ่งๆนะคะ ขอให้ท่านรักษาสุขภาพของท่านด้วยนะคะ จะไปไหนออกไหนก็ให้ใส่แมสล้างมือ ทุกครั้งที่ท่านจะออกไปไหนนะคะ ลูกไก่ก็โดนน้ำฝนแล้ว ไปหามงคลแล้ว มาไปหามงคลกันแล้วลูกเจี๊ยบ จ้าแล้ว โอ้ลูกไก่ไปเล่นกับมงคลแล้วน่ะ มงคล ไก่ไปหามงคลแล้วนั่นน่ะ จะไปเล่นมงคลจะเล่นด้วยลูกไก่แล้ว ไปแล้วไปแล้วมงคลไก่อยู่ข้างหลังมงคลเห็นไหม เห็นไหมมงคล อันนั้นโดนขี้ทับเหรอไม่กินโอ้ ไก่ นี่ก็ไก่ ฝนตกมาพรำพรำ ตอนเช้านี้ ตกตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่หยุดเลยนะคะ ฝนตกดีมากพัทยา อันนู้นก็น้องพันลาอยู่นู่น น้องพันอะไรก็ตื่นจากนอนแล้วก็เล่นอยู่ มงคล สนุกไหมชุบแป้งทอดน่ะสนุกไหม โอ้คันดากแล้วเอาหางไปเกาดาก <laughs> เอาหางไปถูดากแล้วมงคลเนี่ย พออีกแล้ว โน่นไก่มาเล่นด้วยแล้วนะ เห็นไหม โอ้ นี่มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วนี่ก็มาแล้วจอกแจ๊กจอกแจ๊กกันมาหาทรัพย์มงคลแล้ว เร็วมาหาพี่ทรัพย์มงคลนะคะ เดินมาแล้วเดินมาแล้ว ตัวน้อยตัวน้อย ไปหาพี่มงคลแล้วเอาเขี่ยกินแล้ว หาอาหารกินแล้วลูกไก่หาอาหารกินนะคะ มาเล่นกับน้องพี่ทรัพย์มงคลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อๆ ด้วยนะคะ หวัดดีสวยๆ ก่อนเร็ว หวัดดีก่อนเร็ว หวัดดีครับ เดี๋ยวมาติดตามกับผมใหม่นะครับ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทรัพย์มงคลด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ช่วงหน้าค่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณอีกครั้งเร็วเร็ว ขอบคุณครับ สวยๆ ครับ